สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นวิกผมทรงนักเรียนนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาวิกผมที่จะใส่ไปโรงเรียนเนาะรุ่นนี้จะเป็นงานพรีเมียมค่ะที่พี่ปอเปิลกำลังถ่ายอยู่นี้จะเป็นงานอย่างดีนะคะ นี่เลยคือมีหนังศีรษะนะคะ ด้านบนเนี่ยคือเป็น หนังเทียมนะคะ ที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ก็คือใครที่กำลังมองหาวิกผมที่จะใส่ไปโรงเรียนเนาะสำหรับน้องๆที่ตัดผมผิดระเบียบหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังมองหาผมสั้นบ๊อบสวยๆนะคะ ไปใส่รุ่นนี้จะเป็นงานที่มีความเนียนแล้วก็เป็นงานพรีเมียมที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ
Okay.
สามารถที่จะสระได้รีดได้ไดได้ อันนี้พี่ป๊อปเปิลรีวิวให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะคะ
Okay.
ที่หน้าร้าน Pople Wigs นะคะ รุ่นนี้เรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าแฟนเพจทั่วประเทศ อันนี้จะเป็นที่หน้าร้านของพี่ป๊อปเปิลเองก็จะมีวิกผมหลาย ๆ แบบนะคะ ที่เอาไว้ให้โชว์ให้กับลูกค้าแฟนเพจที่มาที่หน้าร้านได้มาเลือกชมกัน สินค้าเรามีเยอะนะคะ ลูกค้าแต่ว่าที่เราโชว์นี้จะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจสินค้าแบบไหนก็สามารถที่จะทักแชทแอดมินเพจแล้วก็ขอดูแบบได้สั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้เลยนะคะ
Okay.
ที่หน้าร้านเราก็ยังคงมีมาตรการในส่วนของตามประกาศของโควิด -19 อยู่นะคะ ก็ทุกคนก็จะต้องเข้ามาใช้บริการด้วยมีแมสแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเสร็จสรรพเรียบร้อยตามนโยบายนะคะ
Okay.
เพื่อที่จะช่วยกัน save ในเรื่องของโรคระบาด รุ่นนี้นะคะก็ใส่ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะ สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วย เป็นงานอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียสกังวลว่าคนจะรู้ว่าเราใส่ผมปลอมนะคะ เพราะว่าเวลาโดนลมโดนฝนโดนน้ำโดนอะไรหรือใส่เล่นน้ำได้สบายมาก ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่อยากได้ก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ